ครับข่าวต่อมาก็เป็นในเรื่องที่ทาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้มีการที่ ออกมาทำเป็นต้นแบบในการที่ทำการปลูกผักไว้ให้ ใช้รับประทานนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของการปลูกผักเนี่ยครับทางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เราก็ได้มีการพูดถึงว่าหลายคนหลายครอบครัวนะครับที่ มีพื้นที่ในการปลูกผัก แต่ว่าอาจจะมองข้ามไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยครับถ้าเราปลูกไว้ทาน มันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะที่สำคัญก็คือสามารถปลูกได้ง่ายๆนะครับไม่มีความยุ่งยากอะไรแต่ว่าเหมือนเราก็ต้องหมั่นดูแลสังเกตแล้วก็เอาใจใส่เขานิดนึงนะครับก็พอมีผักพวกนี้ก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลงได้นะครับ ซึ่งการปลูกผักเนี่ยครับ ท่านมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยครับถือว่าเป็นต้นแบบในการที่อยากทำให้ทุกคนได้เห็นว่าพื้นที่ไม่มากก็สามารถปลูกผักได้นะครับก็เลยเหมือนพาเจ้าหน้าที่นะครับทำ พื้นที่ปลูกผักต่างๆไว้รับประทานนะครับ โดยท่านก็ทำอยู่ที่หน้าสำนักงานเพื่อที่จะให้เวลาเกษตรกรหรือชาวบ้านที่มาติดต่อราชการได้เห็นเลยนะครับว่า ของสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เราก็มีการทำให้เห็นเลยว่าพื้นที่ไม่เยอะก็สามารถทำได้โดยการที่นำยางรถยนต์เก่านะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาตัดแล้วก็ มีการนำดินเข้ามาใส่ในยางนะครับแล้วก็ ผสมดิน ผสมดินกับ ของในเรื่องของปุ๋ยคอกแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับอัตราส่วนก็คือ ใช้เท่ากันนะครับสามส่วน คลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วก็นำมาหมักไว้ประมาณสักเจ็ดวันนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยที่ใช้ในการทำการปลูกพืชผักสวนครัวได้อย่างสบายนะครับซึ่งพืชผักสวนครัวที่นำมาปลูกก็ไม่ว่าจะเป็นหอมกะเพราผักชีกุ้ยช่ายคะน้าคะน้าแล้วก็มะเขือเทศหรือว่าผักบุ้งนะครับเขาใช้พื้นที่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกอย่างเงี้ยครับเป็นวงล้อวงล้อแล้วก็วางไว้เราก็เหมือนประดับตกแต่งได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอโตมาเราก็สามารถเก็บผักพวกนี้มารับประทานได้นะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็มีการทำไว้ให้ทุกคนได้เห็นอยู่ที่สำนักงานนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะครับคือถ้าอยากทำให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่าขั้นตอนการทำอ่ะไม่ยุ่งยากแล้วก็สามารถดูแลได้ง่ายๆนะครับถ้าใครเห็นแล้วก็สามารถเอาไปทำที่บ้านได้นะครับเพราะว่าการปลูกผักไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ขอแค่มีความใส่ใจในการปลูกผักนะครับก็จะได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษเพราะแล้วก็ที่สำคัญเราปลูกเองกับมือครับเราจะรู้ว่าเราใส่อะไรลงไปในนั้นมั่งครับก็จะได้เห็นการเจริญเติบโตถือว่าเป็นการผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะครับในเรื่องนี้